วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์ หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ วัตถุทะลุเวลากับการไขปริศนาลึกลับแห่งยุคโบราณ โอพาสมีความหมายถึงสิ่งประดิษฐ์โบราณ หรือวัตถุเก่าแก่ที่ไม่น่าจะมีอยู่ในช่วงประวัติศาสตร์ตามยุคสมัยนั้นๆ โดยมีผู้ที่สื่อความหมายของโอพาสเอาไว้มากมาย เช่น วัตถุโบราณปริศนา วัตถุเหนือยุค วัตถุเหนือกาลเวลา วัตถุลึกลับแห่งโลกยุคโบราณ ส่วนในประเทศญี่ปุ่นก็ได้มีผู้ให้ความหมายว่า มรดกแห่งโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือสำหรับผู้คนบางกลุ่มที่มีความเชื่อว่าโลกมีหลายมิติที่ทับซ้อนกันอยู่ โอพาสก็คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงกันระหว่างโลกปัจจุบันกับโลกต่างมิติ หรือบางคนก็เชื่อมั่นว่าวัตถุลึกลับเหล่านี้เป็นร่องรอยมาจากการมาเยือนของพวกมนุษย์ต่างดาว อย่างไรก็ตาม วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เหล่านี้ก็ได้ทิ้งปริศนาเอาไว้ให้แก่มนุษย์มาเป็นระยะเวลายาวนาน แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป กลับมีหลายกรณีที่มนุษย์สามารถไขปริศนาความลึกลับเหนือกาลเวลาได้สำเร็จ เช่น 1. Klerksdorp Sphere วัตถุลึกลับที่มีส่วนผสมของโลหะ ซิลิก้า และอื่นๆ มันถูกค้นพบโดยคนงานเหมืองในเมืองเล็กๆของประเทศแอฟริกาใต้เมื่อกว่า 3 ทศวรรษที่แล้ว วัตถุลึกลับชนิดนี้เป็นวัตถุผสมโลหะทรงกลม ซึ่งไม่ทราบถึงแหล่งที่มาหรือต้นกำเนิด มันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1-2 นิ้ว จากการตรวจสอบด้วยการหาอายุวัตถุทำให้รู้ว่ามันมีอายุถึง 2,800 ถึง 3,000 ล้านปี ซึ่งอยู่ในช่วงบรมยุคพรีแคมเบรียน หรือยุคต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ ที่แม้แต่มนุษย์ก็ยังไม่ปรากฏขึ้นมาบนโลก จึงไม่น่าจะมีวิทยาการใดๆ ที่จะใช้ความร้อนหล่อหลอมโลหะ ให้เกิดเป็นรูปทรงกลมเช่นนี้ได้ แต่ต่อมาในยุคปัจจุบัน นักธรณีวิทยาได้ทำการตรวจสอบและยืนยันว่า วัตถุผสมโลหะลึกลับนี้ แม้จะมีอายุราว 3,000 ล้านปีจริง แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์จากฝีมือของมนุษย์แต่อย่างใด เพราะลักษณะรูปร่าง โครงสร้าง และองค์ประกอบต่างๆ คล้ายกันมากกับหินชาแมนที่พบในนาวาโจแซนสโตน เพียงแต่วัตถุลึกลับชิ้นนี้ ผ่านช่วงเวลากร่อนสภาพด้วยอายุที่ยาวนานมากกว่าเท่านั้นเอง หรือหากจะต้องแปลกใจ ก็น่าจะอยู่ที่องค์ประกอบของมัน คล้ายคลึงกับวัตถุทรงกลมบนชั้นหินของดาวอังคาร ที่ถูกค้นพบเมื่อปี 2004 เป็นอย่างมาก ซึ่งวัตถุทรงกลมบนชั้นหินของดาวอังคารนี้ได้ถูกเรียกว่าบลูเบอร์รี่ดาวอังคาร 2. โดรปาสโตน ดร.ชิปูเตยนำทีมนักสำรวจเข้าไปยังเทือกเขาไปอันกาละอุละที่ประเทศจีนในปี 1938 พวกเขาค้นพบแผ่นศิลาโบราณทรงกลมขนาดประมาณ 9-12 นิ้วหลายร้อยแผ่นถูกฝังอยู่ในพื้นถ้ำซึ่งบนแผ่นศิลาจะมีรอยสลักขนาดเล็กเป็นวงกลมลายก้นหอยจากศูนย์กลางคล้ายกับแผ่นเสียง โดรปาสโตนมีอายุราว 10,000 ถึง 12,000 ปีจากการตรวจสอบพบว่าลายสลักขนาดเล็กเหล่านั้นเป็นตัวอักษรบันทึกถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่วัตถุบินลึกลับตกลงมายังเทือกเขาแห่งนี้ โดยผู้ควบคุมวัตถุบินลึกลับได้เรียกขานตัวเองว่าโดรปา นอกจากนี้ภายในถ้ำก็ยังพบซากของมนุษย์ที่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นลูกหลานของชนกลุ่มนี้อีกด้วย แต่ปัจจุบันปริศนาของโดรปาสโตนกลับมีนักค้นคว้าให้ข้อมูลอ้างอิงว่าเรื่องราวของปริศนาทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นมาจากนิตยสารเล่มหนึ่งที่ถูกตีพิมพ์ในปี 1968 โดยนายอีริช ฟอนดินิเคนอ้างว่าเขาได้รับข้อมูลมาจากนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ คาซานเซฟ แต่เมื่อมีการสืบสาวราวเรื่องต่อไปกลับพบว่านักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ที่ถูกอ้างถึงไม่เคยเป็นผู้ให้ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับโดรปาสโตนเลย นอกจากนั้นดร.ชิปูเตยที่ถูกอ้างว่าเป็นผู้ค้นพบโดรปาสโตนก็ไม่เคยมีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์ และยังมีความย้อนแย้งทางข้อมูลอื่นๆอีกมากมายเช่นขนาดของวัตถุลึกลับที่ได้มีการอ้างว่ามันมีขนาดประมาณ 9-12 นิ้วแต่เมื่อมีการตรวจสอบกลับพบว่าวัตถุนั้นกลับมีขนาดใหญ่เป็นเมตรหรือกระทั่งหนังสือที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโดรปาสโตนซึ่งถูกตีพิมพ์ขึ้นเมื่อปี 1978 ผู้เขียนก็ออกมาบอกในอีก 10 ปีต่อมาว่าหนังสือที่เขาเขียนขึ้นไม่ใช่การให้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงแต่มันเป็นเพียงแค่นิยายที่เกิดมาจากจินตนาการของเขาเท่านั้น 3. หินแกะสลักอีคา ดร.จาเวีย คาบรีรา ดาเกรีย นักฟิสิกส์และนักมนุษยวิทยาวัฒนธรรมชาวเปรูได้ค้นพบหินหลายร้อยก้อนที่สุสานโบราณของชาวอินคาในช่วงราวปี 1930 ซึ่งดร.คาบรีรารวบรวมหินเหล่านี้ได้มากกว่า 1,100 ก้อนและเขาเชื่อมั่นว่ามันน่าจะมีอายุประมาณ 500 ถึง 1,500 ปีในบางชิ้นจะพบว่ามีรอยแกะสลักเป็นเรื่องราวล้ำยุคหรือย้อนยุคต่างๆเช่นการผ่าตัดหัวใจหรือการปลูกถ่ายสมองนอกจากนี้ก็ยังมีรูปสลักไดโนเสาร์อีกหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นบรอนโตซอรัส ไทรเซราทอปสเตโกซอรัสหรือกระทั่งรูปมนุษย์ที่กำลังขี่ไดโนเสาร์และรูปแผนที่โลก หินแกะสลักที่ถูกค้นพบนี้ต่อมาก็ถูกเรียกว่าหินแกะสลักอีคาซึ่งเป็นวัตถุลึกลับแห่งยุคโบราณที่ดูน่าพิศวงเป็นอย่างมาก จนกระทั่งวันหนึ่งตำรวจได้จับกุมตัวนายบาซิลิโอด้วยข้อหาลักลอบค้าวัตถุโบราณระหว่างที่เขากำลังนำหินแกะสลักอีคามาขายให้แก่นักท่องเที่ยวซึ่งในที่สุดนายบาซิลิโอก็ยอมรับสารภาพว่าหินเก่าแก่พวกนี้ถูกทำขึ้นมาใหม่โดยทำตามแบบจากการ์ตูนและหนังสือต่างๆส่วนอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการแกะสลักก็คือพวกเครื่องมือของทันตแพทย์ แต่หลังจากที่ถูกปล่อยตัว เขาก็กลับคำและอ้างว่าการรับสารภาพกับตำรวจเป็นเพียงแค่คำโกหกเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากการถูกจับกุมตัวเท่านั้น อย่างไรก็ตามในปี 1988 นักวิจัยชาวสเปนก็ได้ทำการศึกษาหินชนิดนี้อยู่นานถึง 4 ปี ก่อนที่จะสรุปผลว่ามันไม่ใช่วัตถุจากยุคโบราณอย่างแน่นอน เพราะหินชนิดนี้ไม่ใช่หินที่จะพบได้ตามสุสานโบราณ หากแต่มันเป็นแค่หินจากแม่น้ำทั่วไป นอกจากนี้สีที่เคลือบอยู่บนตัวหินก็ยังเป็นสีสังเคราะห์ในยุคปัจจุบัน และยังไม่พบร่องรอยของการผุกร่อนตามแบบหินโบราณเก่าแก่อย่างที่ควรจะเป็นอีกด้วย 4. Giant Stone Ball แห่งคอสตาริกา ระหว่างที่พวกคนงานกำลังถางหญ้าถางพงที่ดงป่าทึบของประเทศคอสตาริกาเมื่อปี 1930 เพื่อจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการทำสวนกล้วย พวกเขาก็ได้พบลูกบอลหินหลากหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเท่าลูกเทนนิส ไปจนถึงหินขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 8 ฟุต และมีน้ำหนักมากถึง 16 ตัน แม้จะดูเหมือนว่าหินทรงกลมเช่นนี้น่าจะเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ แต่บริเวณพื้นที่แห่งนั้นกลับไม่มีร่องรอยการดำรงชีวิตอยู่ของผู้คนเลย และยังมีข้อสันนิษฐานกันอีกว่าหินประหลาดทรงกลมน่าจะมีอายุมากกว่า 40 ล้านปี แล้วใครกันที่ได้มาสร้างวัตถุลึกลับเช่นนี้ทิ้งไว้ และพวกเขาทำมันขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร ที่สำคัญคือในยุค 40 ล้านปีก่อน จะมีเครื่องมือแบบไหนกันที่สามารถสร้างลูกหินลักษณะกลมเกลี้ยงได้แบบนี้ แต่คำถามนี้ก็ถูกตอบโดยนักค้นคว้าในยุคปัจจุบันว่า สถานที่ที่ถูกค้นพบไม่ใช่ดินแดนรกร้างไร้ผู้คน ดังเช่นข้อมูลที่เคยถูกกล่าวอ้าง หากแต่ว่าบริเวณนั้นเป็นเมืองที่มีผู้คนอยู่อาศัยและใช้ชีวิตกันตามปกติ ซึ่งบอลหินปริศนาก็น่าจะถูกผู้คนแถวนั้นสร้างขึ้นมา ด้วยการนำก้อนหินขนาดใหญ่มาเผาไฟให้ร้อนจัด และทำให้เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งการใช้วิธีนี้จะสกัดหินเพื่อขึ้นรูปทรงได้ง่าย หลังจากนั้นจึงใช้เครื่องมือพวกค้อนสกัดเพื่อตกแต่งให้เป็นทรงกลมที่ดูสวยงามอีกครั้ง ส่วนวัตถุประสงค์ในการสร้างเชื่อกันว่าเป็นการจำลองรูปแบบของจักรวาล เนื่องจากครั้งแรกที่มีการค้นพบ หินทรงกลมถูกจัดเรียงเลียนแบบตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้า แต่หลังจากที่หินเหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายเพื่อการวิจัย ตำแหน่งต่างๆก็คลาดเคลื่อนไปจนไม่สามารถบอกได้ว่าบอลหินที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่ละก้อนเคยถูกใช้อ้างอิงแทนตำแหน่งของดาวดวงใดกันแน่ 5. โออิราลินดาบุ๊ก เป็นหนังสือบันทึกด้วยมือที่ปรากฏขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 19 ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ เทพนิยาย และศาสนา โดยเนื้อหาจะมีเรื่องราวของความหายนะ และความเป็นชาตินิยมที่ต้องการให้สตรีเป็นผู้นำครอบครัว ภาษาที่ใช้เขียนในบันทึกเป็นภาษาของชนชาติยุโรปปะปนกับภาษาของชนชาติอื่นๆ และมีความเชื่อกันว่าเนื้อหาต่างๆถูกเรียบเรียงขึ้น โดยสตรีผู้นำขนบธรรมเนียมประจำท้องถิ่นที่อุทิศตนเป็นนักบวชหญิง ให้แก่เทพีแห่งความรักเฟรย่า ดังนั้นหลังการเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้จึงถูกเขียนขึ้นเป็นภาษากรีกโบราณและภาษาฟินิเชียนโดยฉบับเก่าแก่ดั้งเดิมนั้นได้มีการอ้างว่ามันถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ช่วง 2,194 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นยุคสมัยที่ไม่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ทางด้านภาษานั่นจึงทำให้ผู้คนต่างพากันรู้สึกฉงนไปกับบันทึกชิ้นนี้ แต่แล้วในภายหลังการตรวจสอบกระดาษของบันทึกปริศนาก็ได้เกิดขึ้นทำให้พบว่ากระดาษของหนังสือเป็นกระดาษที่ถูกผลิตโดยโรงงานผลิตกระดาษแห่งหนึ่งในเบลเยียมช่วงปี 1850 และมันก็ไม่ใช่บันทึกเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ 2,194 ปีก่อนคริสตกาลอย่างแน่นอนทว่าเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เคยถูกพวกนีโอนาซีนำมาใช้อ้างอิงเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการเมืองจนโด่งดัง ดังนั้นข้อพิสูจน์ที่เกิดขึ้นจึงถูกกลบด้วยกระแสความเชื่อจากพวกนีโอนาซีซึ่งหลักฐานล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยว่าบันทึกเล่มนี้น่าจะถูกเขียนขึ้นโดยฟรังซัว แฮเวิร์สมิธนักบวชโปรเตสแตนต์ผู้มีชีวิตอยู่ในระหว่างปี 1835 ถึง 1894 6. Impossible Fossil โดยปกติฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ตามก้อนหินนั้นจะต้องใช้เวลาทับถมอยู่ในชั้นหินมานานนับล้านปีแต่กลับมีฟอสซิลหลายชิ้นที่ขัดกับประวัติศาสตร์และหลักธรณีวิทยาเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นฟอสซิลรูปประทับฝ่ามือของมนุษย์ในชั้นหินปูนซึ่งมีอายุราว110ล้านปีหรือที่แถบอาร์กติกของแคนาดาก็พบว่ามีฟอสซิลชิ้นส่วนนิ้วมือของมนุษย์อายุกว่า100ล้านปีปรากฏอยู่อีกด้วย นอกจากนี้แล้วที่เมืองเดลต้าในมลรัฐยูทาห์ก็พบร่องรอยซึ่งคล้ายกับรอยพื้นรองเท้าแตะของมนุษย์ในชั้นหินดินดานอายุราว300-600ล้านปีทั้งที่มนุษย์ยุคแรกถือกำเนิดขึ้นเมื่อราว 200,000 ปีก่อนและจากบันทึกอย่างเป็นทางการฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ยุคแรกก็เป็นฟอสซิลหัวกระโหลกของโฮโมซาเปียนอายุราว 160,000 ปีเท่านั้น แต่จากข้อมูลของฟอสซิลชิ้นส่วนนิ้วมนุษย์อายุกว่า100ล้านปีกลับมีความเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วมันคือนิ้วของไดโนเสาร์ที่เล็บหักมากกว่าเช่นเดียวกับรอยประทับฝ่ามือซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามันคือรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ผุกร่อนไปตามกาลเวลาหรือรอยพื้นรองเท้าแตะเก่าแก่นั้นแท้ที่จริงคือฟอสซิลของสัตว์จำพวกปลาหมึกแห่งยุคโบราณ 7. Out of place metal object ที่ประเทศฝรั่งเศสมีผู้อ้างว่าขุดพบท่อโลหะที่สร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ฝังอยู่ในหินชอล์กจากยุคครีเทเชียสซึ่งเป็นยุคสุดท้ายก่อนจะสิ้นสุดยุคไดโนเสาร์และเป็นช่วงก่อนที่ผืนแผ่นดินของทวีปต่างๆจะแยกตัวออกจากกัน ปริศนาที่ตามมาคือช่วงราว 65 ล้านปีก่อนที่มนุษย์ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาจะมีสิ่งประดิษฐ์จากการหลอมขึ้นรูปโลหะได้อย่างไร ไม่เพียงเท่านั้นยังมีอีกหลายกรณีที่คล้ายๆกันเช่นในปี 1885 มีผู้ค้นพบท่อโลหะอยู่ในก้อนถ่านหินเก่าแก่หรือเมื่อปี 1912 คนงานของโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งก็พบว่ามีกาน้ำโลหะอยู่ในถ่านหินก้อนใหญ่จากมหายุคมีโซโซอิกหรือยุคหินช่วงราว 65-251 ล้านปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันพยายามหาคำตอบถึงปริศนาของวัตถุข้ามเวลาเหล่านี้ โดยจากการพิสูจน์ถึงกรณีที่โด่งดังอย่างกรณีค้อนในก้อนหินแห่งลอนดอน ซึ่งเชื่อกันว่ามีอายุนับร้อยล้านปี แต่ผลจากการพิสูจน์กลับบ่งชี้ว่าวัตถุนี้ไม่ใช่ฟอสซิลและไม่ได้มีอายุยาวนานนับล้านปีแต่อย่างใด เพราะมันเป็นเพียงแค่ค้อนที่คนงานก่อสร้างเผลอทำตกหล่นเอาไว้ในขณะที่กำลังทำงานในเหมือง จนเมื่อนานวันเข้าค้อนก็ถูกหินปูนก่อตัวและห่อหุ้มหนามากขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์ทำการตรวจสอบอายุของด้ามค้อนด้วยคาร์บอน 14 ซึ่งช่วยให้ระบุคร่าวๆได้ว่ามันมีอายุเก่าแก่สุดเพียงแค่ไม่เกิน 100-700 ปีเท่านั้น และยังมีอีกหลายกรณีที่เมื่อพิสูจน์ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็พบว่าวัตถุลึกลับหลายชิ้นไม่ได้เก่าแก่หรือข้ามกาลเวลาตามที่เคยมีผู้คนมากมายเข้าใจผิด 8. หีบพันธสัญญา มีเรื่องเล่ากันว่าหีบพันธสัญญาเป็นหีบที่ถูกสร้างขึ้นตามพระบัญชาของพระเจ้าเพื่อเป็นที่บรรจุแผ่นหินจารึกบัญญัติ10ประการที่พระองค์ประทานให้แก่โมเสส โดยหีบนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิฤทธิ์ถึงขั้นสามารถทำลายล้างผู้ที่เข้าไปแตะต้องด้วยการถูกเผาจนตายได้ นั่นจึงทำให้มีผู้ตั้งข้อสันนิษฐานตามมาว่าหีบพันธสัญญาน่าจะมีหลักการทำงานที่คล้ายกับอุปกรณ์เก็บสะสมประจุไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโถแก้วไลเดนซึ่งปีเตอร์แวนมุตเซนโบรกได้คิดค้นขึ้นเมื่อปี 1745 แต่ในยุคสมัยแห่งคริสตกาลตามเรื่องเล่ายังไม่เคยมีการใช้ไฟฟ้าเกิดขึ้น และจะมีใครที่สามารถจะสร้างหีบนั้นขึ้นมาได้ อีกทั้งจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เคยมีใครที่ค้นพบหีบพันธสัญญาที่แท้จริง ดังนั้นจึงไม่มีคำตอบว่าหีบแห่งพันธสัญญาเป็นอุปกรณ์ประเภทใดกันแน่ อย่างไรก็ตาม นักค้นคว้าสมัยใหม่ที่มีทั้งความรู้ทางด้านวิทยาการ ตำนาน ประวัติศาสตร์ และศาสนา ก็ได้มีการสรุปว่า ความจริงแล้วหีบพันธสัญญา น่าจะเป็นเพียงหีบธรรมดาที่มีไม้คานสำหรับใช้หามเท่านั้น โดยเฉพาะรายละเอียดของเรื่องเล่าในตำนานที่มีความขัดแย้งกันเอง หรือมีบางประเด็นที่บ่งชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาด ก็ทำให้คาดว่าเรื่องราวในส่วนอิทธิฤทธิ์ของหีบนั้น น่าจะเป็นเนื้อหาที่ถูกเพิ่มเติมเสริมแต่งขึ้นมาในภายหลังมากกว่า 9. The Coso Artifact Wallace Lane Virginia Maxey และไมค์ไมเซล ได้เจอหินซึ่งมีลักษณะคล้ายผลึกแก้วก้อนหนึ่งบนเทือกเขาโอลันคาที่แคลิฟอร์เนีย ในปี 1961 ระหว่างที่กำลังเดินหาก้อนแร่และหินสวยงามเพื่อเอาไปขายในร้านอัญมณีของพวกตน ซึ่งเมื่อกระเทาะหินก้อนนั้นออกมา ไมเซลก็พบกับวัตถุชิ้นหนึ่ง คล้ายเครื่องเคลือบสีขาวอยู่ภายใน และที่ส่วนแกนกลางก็ยังมีแท่งโลหะแวววาวอีกด้วย ซึ่งไม่ว่าจะดูอย่างไร มันก็เหมือนกับวัตถุที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้น แต่กลับมีผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่ากว่าที่ผลึกแก้วจะก่อตัวจนสามารถห่อหุ้มวัตถุปริศนาชิ้นนี้ไว้ภายในได้นั้น จะต้องใช้เวลายาวนานถึง 500,000 ปีเลยทีเดียว และนั่นก็นำมาซึ่งการตรวจสอบอย่างละเอียด โดยการนำเอาวัตถุลึกลับในผลึกโบราณมาเอ็กซเรย์เพื่อทำการวิเคราะห์ ผลปรากฏว่าภายในวัตถุลึกลับมีสปริงเล็กๆ อยู่ที่ปลายด้านหนึ่ง และด้วยความร่วมมือกับประธานชมรมผู้สะสมหัวเทียน ก็ทำให้ตรวจสอบพบว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือหัวเทียนขึ้นสนิมยี่ห้อแชมเปี้ยนที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อใช้กับรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดเมื่อปี 1920 และมันก็ควรจะถูกทิ้งจนโดนดินพอก ซึ่งทำให้ดูคล้ายกับก้อนหิน ส่วนประเด็นเรื่องผลึกอายุ 500,000 ปีตามคำกล่าวอ้าง ก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงแต่อย่างใด จนกระทั่งในเวลาต่อมา วัตถุลึกลับชิ้นนี้ก็หายสาบสูญไป 10. แผนที่ปริศนาพิริริส ระหว่างการซ่อมแซมพระราชวังคอนสแตนติโนเปิลในอิสตันบูล ประเทศตุรกี มีการค้นพบแผนที่ของทหารเรือชาวเติร์กชื่อพิริฮาจิเมมเมตซึ่งถูกวาดขึ้นในปี 1513 หลังจากที่โคลัมบัสเพิ่งค้นพบโลกใหม่ได้เพียงแค่ 21 ปี แต่แผนที่พิริริสกลับมีความถูกต้องและละเอียดครอบคลุมพื้นที่จนดูน่าเหลือเชื่อ และยังมีเส้นรุ้งเส้นแวงระบุเอาไว้ตามหลักวิชาการสมัยใหม่อย่างชัดเจน นอกจากนี้ในแผนที่ยังมีการวาดดินแดนน้ำแข็งแห่งทวีปแอนตาร์กติก ซึ่งเพิ่งถูกค้นพบหลังการเขียนแผนที่พิริริสไปอีกราว 300 ปี แผนที่ที่ล้ำหน้าประวัติศาสตร์เช่นนี้ จึงกลายเป็นแผนที่ข้ามกาลเวลาอันโด่งดัง แต่สำหรับในยุคปัจจุบัน กลับมีผู้ค้นพบแผนที่การเดินเรือของโคลัมบัสที่ถูกเขียนขึ้นในปี 1492 ก่อนที่เขาจะออกเดินทางข้ามทวีปนานถึง 20 ปี และแผนที่นี้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ในยุคนั้นได้มีการจัดทำแผนที่ตามหลักการเขียนแผนที่สมัยใหม่แล้ว หรือจากข้อมูลการเดินเรือข้ามทวีปอีกหลายชิ้นจากหลายประเทศก็ทำให้เชื่อได้ว่า การเดินทางข้ามทวีป การค้นพบดินแดนใหม่ๆ หรือการวาดแผนที่ตามหลักการยุคใหม่ได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ เพียงแต่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลาย หรือโด่งดังเท่ากับกรณีการค้นพบทวีปอเมริกาของโคลัมบัสเท่านั้นเอง